ตัว portfolio แรกเนี่ยคือกิน สี่สิบ คะแนนเลยเขาจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ อันแรกก็คือเขาอยากเช็คดูว่าเรามี skill ทางการออกแบบ มี skill ทางความคิดสร้างสรรค์ ก็คือ ยี่สิบ คะแนนแรกคือเขาให้ออกแบบทำ sketch design ออกแบบบ้านเลย อาจจะเป็นบ้านในฝัน แล้วเรามีไอเดียอะไรในการทำเพื่อประกอบมันออกมา โอเค อันเนี้ยก็คือให้อยู่ไม่เกิน สอง หน้า หน้ากระดาษ เอ สี่ ก็อาจจะมี process หน้าหนึ่งและอีกหน้าหนึ่งก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานการออกแบบ คราวนี้เนี่ยตัวอีก ยี่สิบ คะแนนถัดมาเนี่ยเขากำหนดมาเลยว่าเขาอยากให้ออกแบบ bus station ก็คือที่รอรถเมล์เขากำหนดมาว่าไอ้ตัวที่รอรถเมล์จะต้องมีฟังก์ชันหรือการใช้งานที่รองรับพฤติกรรมของมนุษย์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากมันมีโควิด สิบเก้า เข้ามา เราจะทำยังไงให้การรอรถเมล์มันปลอดภัย อันนี้ก็อีก ยี่สิบคะแนนเขาให้ออกแบบไม่เกิน สอง หน้า คราวนี้เรามาสู่ทักษะที่สองที่เขาอยากให้ดู สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องกำหนดการของ ที แคส รอบหนึ่งคือรอบ Portfolio โอเค ออกมาแล้วเนาะเอ่อคราวนี้จะเป็นมหาลัยเชียงใหม่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ที แคส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาพูดถึงเรื่องกำหนดการก่อน กำหนดการลงทะเบียนเนี่ยของทาง ที แคส ของทปอเนี่ยเขาเริ่มเปิดรับสมัครผ่านระบบออนไลน์ เก้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ อี จี ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าไปแล้วก็ไปดูรายละเอียดได้เนาะแต่พี่จะวันนี้พี่จะสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับคณะสถาปัตยกรรมมหาลัยเชียงใหม่ เวลาสมัครก็คือต้องสมัครแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงิน เน้นจ่ายเงินเพราะว่ามีทุกปี ส่วนใหญ่น้องบางทีลืมจ่ายเงิน บางทีเราสมัครหลาย ๆ ที่แล้วเราลืมจ่ายเงิน พยายามติ๊กตัวเองไว้ว่าการจ่ายเงินคือ complete นะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาให้ส่งรูปแบบของ portfolio ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ส่งไฟล์อ่ะถ้าเป็นของเชียงใหม่นะ ให้ส่งได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม จากนั้นปุ๊บก็จะมีการประกาศผู้มีสิทธิ์ในการสอบสัมภาษณ์ในวันที่ สิบแปด มกราคม สัมภาษณ์ผ่านระบบปีนี้ปีนี้ผ่านระบบออนไลน์ของทุกโครงการในคณะสถาปัตยกรรมเลย สัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมและจากนั้นเขาก็จะประกาศรายชื่อรอบที่หนึ่งเนี่ยในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์จากนั้นก็คือยืนยันสิทธิ์และปิดเกมจบทุกๆอย่างในวันที่ แปด กุมภาพันธ์แล้วก็จะสละสิทธิ์หรือจะอะไรก็แล้วแต่พี่ถือว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาลัยที่ถ้าพี่จะหนีจากกรุงเทพขึ้นทางเหนือ พี่รู้สึกว่าเชียงใหม่เป็นมหาลัยที่อันดับต้นๆของทางภาคเหนือ แต่มีความเป็นศิลปากรกับมีความเป็นลาดกระบังผสมกัน มันมีความบ้านๆของชาวเหนือ แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักในวัฒนธรรมใครไปทางเหนือแล้วก็ได้ต้องมนต์เสน่ห์ทุกคนจะคิดถึงดอย ทุกคนจะอะไรแต่เชียงใหม่ไม่ใช่ดอย เชียงใหม่คือเมืองเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่คือเรียนเมือง เรียนเขามีเมืองเขามี feel ของเมืองเราอย่าไปคิดว่าเชียงใหม่เราต้องไปดอยเราต้องอยู่กับธรรมชาติไม่ใช่เชียงใหม่แค่รถไม่ติดเท่ากรุงเทพแต่ว่ามันจะมีความเป็นเมืองอยู่แต่ว่ามันมีความน่ารักและมีความเป็นชุมชนไม่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพมันจะแออัดแล้วมันจะเป็นเมืองใหญ่เด็กสถาปัตย์หลายๆที่นิยมที่จะเลือกไปใช้ชีวิต สี่ถึงห้า ปีเชียงใหม่นี่เขาจะมีหลักสูตรตั้งแต่วทวสี่ปีและห้าปีแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายกันแต่ละสาขาวิชาว่าเขาจะมีเงื่อนไขในการเข้าอะไรบ้างสำหรับ portfolio ครับคราวนี้เราจะเข้ามาสู่ตัวคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์หลักสูตรห้าปีซึ่งเป็นหลักสูตร master แบบตัวหลักสูตรใหญ่เนาะห้าปีเป็นหลักสูตรภาคภาษาไทยนะของเชียงใหม่จะมีทั้งนานาชาติกับมีของไทยอันนี้พี่พูดของภาษาไทยก่อนเนาะในโครงการแฟ้มสะสมผลงาน ที แคส รอบหนึ่งค่าเทอมของเชียงใหม่ก็ไม่ได้เยอะประมาณ สองถึงสาม หมื่นก็ยังอยู่ใน range เนาะ ที แคส รอบนี้เขารับถึงหกสิบห้าคนรับเยอะมากเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนคุณสมบัติแรกก็คือเขาต้องการเด็กมัธยมหกเขาอยากได้เกรดเฉลี่ยห้าเทอมไม่น้อยกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ หรือว่าอยู่จะจบมาแล้วก็ได้ก็เกรดเฉลี่ยหกเทอมไม่น้อยกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันแต่ว่าเชียงใหม่อ่ะจะรับแต่สายวิทย์เท่านั้นคราวนี้เรามาสู่เอกสารที่คือปีนี้ส่งออนไลน์เพราะว่าคนที่จะเข้าเชียงใหม่อาจจะไม่ใช่เด็กเชียงใหม่เต็มๆหรืออาจจะเป็นเด็กที่เจ็ดจังหวัดใกล้เคียงกับภูมิภาคนั้นก็จะมุ่งตรงสู่เชียงใหม่เขาก็จะมีใบสมัครสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หนังสือรับรองหรือ Letter of Reference หรือเราเรียกว่า recommendation นี่แหละก็คือเป็นหนังสือรับรองจากคุณครูที่โรงเรียนเพื่อรับรองว่าอยู่มีความตั้งใจคุณครูเขาเห็นความตั้งใจและความมุ่งมั่นของเราในการเข้าอันนี้อยู่แล้วเนาะคราวนี้เรามาโฟกัสกันที่ตัว portfolio ละรายละเอียดของ portfolio ที่จะส่งที่เชียงใหม่เนี่ยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมว่าการส่ง portfolio ของเชียงใหม่เนี่ยเขาจะให้ไม่เกินสิบหน้าในกระดาษ เอ สี่ คือทำอ่ะมาให้ทำในกระดาษ เอ สี่ แต่ถ้าตอนส่งให้ส่งในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นแล้วก็ขนาดไฟล์เนี่ยเป็นไปตามที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยกำหนดอีกทีนึงเนาะคราวนี้มาดูกันว่าสาม main หลักๆที่อยู่ใน portfolio ที่เขาต้องการคืออะไรเชียงใหม่ตัวสธห้าปีเน้น portfolio มากๆอันนี้ได้วุฒิสทบจบมาสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพแล้วก็เซ็นแบบทำงานได้ทันทีตัว portfolio แรกเนี่ยคือกินสี่สิบคะแนนเลยเขาจะแบ่งออกเป็นยี่สิบ ยี่สิบอันแรกก็คือเขาอยากเช็คดูว่าเรามี skill ทางการออกแบบมี skill ทางความคิดสร้างสรรค์ก็คือยี่สิบคะแนนแรกคือเขาให้ออกแบบทำ sketch design ออกแบบบ้านเลยอาจจะเป็นบ้านในฝันแล้วเรามีไอเดียอะไรในการทำเพื่อประกอบมันออกมาโอเคอันนี้ก็คือให้อยู่ไม่เกินสองหน้าหน้ากระดาษ เอ สี่ ก็อาจจะมี process หน้าหนึ่งและอีกหน้าหนึ่งก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับงานการออกแบบคราวนี้เนี่ยตัวอีกยี่สิบคะแนนถัดมาเนี่ยเขากำหนดมาเลยว่าเขาอยากให้ออกแบบ bus station ก็คือที่รอรถเมล์เขากำหนดมาว่าไอ้ตัวที่รอรถเมล์จะต้องมีฟังก์ชันหรือการใช้งานที่รองรับพฤติกรรมของมนุษย์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากมันมีโควิด สิบเก้า เข้ามา เราจะทำยังไงให้การรอรถเมล์มันปลอดภัย อันนี้ก็อีก ยี่สิบคะแนนเขาให้ออกแบบไม่เกิน สอง หน้า คราวนี้เรามาสู่ทักษะที่ สอง ที่เขาอยากให้ดูตั้งหัวข้อมาเลยเป็นทักษะที่ สอง เขาบอกว่าทักษะการเขียนแบบ ทักษะการเขียนแบบ ยี่สิบ คะแนนโดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนละ สิบ คะแนนเท่ากัน ส่วนแรกเขาบอกว่าการเขียนทัศนียภาพหรือ perspective ของห้องเรียนผู้สมัครเอง อยู่ในมุมมองระดับ normal view คือระดับสายตามนุษย์จำนวนหนึ่งหน้า ระดับสายตามนุษย์ก็คืออาจจะเป็นเราอาจจะยืนอยู่ แล้วก็มองเข้าไปแล้วเห็นโต๊ะเนี่ยอยู่ด้านล่างของระดับสายตาเรา แล้วก็ห้องเรียนเป็นยังไง มันจะเช็คว่าเราสามารถเข้าใจจุด วี พี หรืออะไรได้ไหม ก็เขียนออกมาให้เป็นเส้นที่ชัดเจน ย้ำนะ ข้อนี้ไม่ต้องเขียนในลักษณะของภาพเหมือน แต่เขียนออกมาในลักษณะของการเขียนเส้นที่เข้าสู่จุด vanishing point เนี่ยชัดเจน ลากออกมา แล้วก็มีที่มาที่ไปของทุกๆเส้น เห็น object เห็นโต๊ะเรียน เห็นเก้าอี้ เห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนแล้ว cleaning การเขียนแบบคือการเขียนเพื่อให้เส้นทุกอย่างมันเคลียร์ และมันออกมาทำความเข้าใจง่ายและหาที่มาที่ไปได้สมบูรณ์แบบ นี่คือสิ่งที่กรรมการเขาต้องการจากการเขียนข้อนี้ ตัวต่อมาคือ isometric เขาบอกว่า isometric ก็คือภาพด้านบน เขาต้องการให้เราเขียนภาพด้านบนคือ top หรือ plan แล้วจากนั้นคือ front ภาพด้านหน้า แล้วจากนั้นคือภาพด้านข้างก็คือ side ของโต๊ะเรียน โต๊ะเรียนที่เราเพิ่งเขียนเขียนในข้อที่แล้ว โดยใช้มาตรฐานสัดส่วนให้เหมาะสมกับหน้ากระดาษ มาตรฐานก็คือคราวนี้การเขียนแบบในรูปแบบของ isometric อาจจะต้องอ้างอิงจากการใช้สเกลหนึ่งต่อ ห้าสิบ หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อย หนึ่ง ต่ออะไรพวกนี้เอามา โอเค เดี๋ยวพี่อาจจะมีอธิบายเรื่องสเกลในในในตัวถัดไปเนาะ โอเค เราจะต้องใช้การเคลียร์สเกลเพื่อให้ match กับหน้ากระดาษ เอ สี่ แล้วก็ present ออกมาเป็น สาม ด้านก็คือ top front แล้วก็ side ของโต๊ะเรียน อันนี้เป็นเป็นตัวที่ สอง ทักษะการเขียนแบบ อย่าลืมนะ เส้นทุกเส้นต้องชัด clean แล้วไม่ต้องแรเงา คราวนี้มาดูทักษะที่ สาม ทักษะทางการวาดลายเส้นและลงสีอีก ยี่สิบ คะแนน เขาจะแบ่งเป็น part ละ สิบ คะแนน เรามาดูว่า สอง part ของลายเส้นและลงสีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันแรกก็คือเขาอยากได้ drawing ภาพลายเส้นลงเงาเครื่องครัวภายในบ้านอย่างน้อย สาม ชิ้น โดยนำมาจัดองค์ประกอบวางร่วมกันนะ ก็คือโดยเป็นวัสดุที่แตกต่างกันทั้ง สาม ชิ้น โดยไม่จำกัดเทคนิค โอเค อาจจะเป็น drawing โดยใช้ อี อี ก็ได้ ใช้ หก บี ก็ได้ ใช้สีพาสเทลก็ได้ โดยใช้สี Copic marker ก็ได้ หรือว่าใช้สีน้ำก็ได้ เขาไม่ได้จำกัดการลงสี แต่ลงให้มันเป็นภาพเหมือน เล่นแสงเงาให้มันเห็นชัด ให้มันมีทั้งเฉด มีทั้ง shadow เขาอยากเห็นว่าวิธีการลงแสงและเงาในตัวพื้นผิวของวัสดุที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไง และตัวเนี้ยเราแยกประเภทของ material เช่น อาจจะเป็นตัวสแตนเลสอีกอันนึงอาจจะเป็น พลาสติกพี่อธิบายก่อนว่าพยายามเลือก material ที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่าไปเลือก material เช่นสเตนเลสกับเหล็ก วิธีการลงหรือว่า material มันจะมีความใกล้เคียงกัน คือ feel ของ สาม อันที่มันแตกต่าง มันจะได้เห็นวิธีการลง เห็นวิธีการเปลี่ยนเป็นเฉดแล้วก็สร้างเป็นเงาได้อย่างชัดเจน คราวนี้มาดูตัวที่ สอง บ้าง ให้เขียนภาพลงสีของอาคารศาสนสถานในชุมชนของผู้สมัครเองจำนวนหนึ่งหน้า เช่นบางคนเนี่ยศาสนาอิสลาม บางคนศาสนาพุทธ เราก็ลองเข้าไปในศาสนสถานที่เราเคยไปประกอบพิธีกรรมหรืออะไร ใครไม่มีศาสนาก็เครียดหน่อย ใครไม่มีศาสนาวิธีการง่าย ๆ ก็คือเลือกโบสถ์เลือกวัดเลือกมัสยิดเลือกอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสวย แล้วเราก็เขียนไปก็ได้ ลงสีด้วยนะ อันนี้เป็น สิบ คะแนนครับ นี่คือทั้งหมด overall ของตัว portfolio เกี่ยวกับโจทย์ที่เขากำหนดมาให้ทุกอย่างของ portfolio เนี่ยมันอยู่ในของ แปดสิบ คะแนนที่เขาให้ คราวนี้อะไรที่มันเกิดขึ้นอีก ยี่สิบ คะแนนมันคืออะไร สังเกตเห็นว่า portfolio ของสอถอเชียงใหม่เนี่ยมันจะกิน range ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คราวนี้อีก ยี่สิบ คะแนนมันคืออะไร เขาบอกว่า สิบ คะแนนแรกก็คือความสามารถพิเศษที่เกี่ยวข้องกับงานสถาปัตยกรรม เช่น การเขียนโปรแกรม การถ่ายภาพสถาปัตยกรรม ความเข้าใจในการก่อสร้างงาน เทคนิคทางสถาปัตยกรรมด้านอื่นๆ ผลงานรับรางวัล พี่จะอธิบายทีละอันเลยนะ อย่างเช่นโปรแกรมเราทำ SketchUp เป็นไหม Photoshop Illustrator ทรี ดี Max Maya After Effects Premiere หรืออะไรไม่ไม่ต้องทั้งหมดเท่าที่พี่พูดมานะ แต่ว่าทำเป็นแล้วออกมาในรูปแบบการทำงานที่เป็น final มันอาจจะมีแค่ SketchUp ตัว V-Ray ก็ได้ ฉันเก่ง Photoshop มา ฉันสามารถทำ Photoshop ให้ออกมาเป็นงานทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เก่งทางงานถ่ายภาพสถาปัตยกรรม ก็คือเราสามารถใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยถ่ายภาพในมุมมองที่มันสวยในมุมมองที่เราเข้าใจเราโฟกัสจุดได้ แล้วก็เทคนิคพวกความเข้าใจในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมเทคนิคอื่นๆเนี่ยอันนี้ยากสำหรับเด็กมัธยมเหมือนกัน คือบางคนถ้าถ้าไม่ใช่ลูกของผู้รับเหมาลูกของอะไรที่เราจะเข้าไปหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ยากเนาะคราวนี้ผลงานที่รับรางวัลเนี่ยเวลาเราไปประกวดแบบเราไปอะไร เราก็เอามารับรางวัลได้ หรือว่าจะเป็นความสามารถพิเศษอื่นๆอาจจะเป็นทักษะพิเศษทางภาษาเรามีหลายภาษาเราอะไรอย่างนี้ เราเคยเขียนนิตยสารเราเคยเขียนการ์ตูนเราเคยเขียนอะไรเราเพิ่มเติมลงไปในตรงนี้ได้เนาะส่วน สิบ คะแนนสุดท้ายที่เป็นตัวเสริมก็คือความสามารถทางภาษาอังกฤษ ให้พิมพ์ประวัติของผู้สมัคร และทักษะความสามารถในการเรียนศาสตร์ทางสถาปัตยกรรม เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดจำนวนหนึ่งหน้า พี่ขอเรียกมันว่า Statement of Purpose เจตจำนงในการเข้าอ่ะแต่เขาให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะอันนี้พี่หมายถึงว่าถ้าเราเขียนไม่ได้ก็จะไม่มีคะแนนตรงนี้ แต่ถ้าเราพยายามเขียนมันอาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เขียนเถอะก็จะมีคะแนนตรงนี้โอเค ย่อหน้าแรกเราก็อาจจะใช้หนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยบรรยายว่าจริง ๆ แล้วเรามีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็เข้าใจมาเริ่มต้นการเรียนรู้เกี่ยวกับคณะสถาปัตย์นี้ได้ยังไง แล้วมุมมองในอนาคตที่เรากำลังจะเดินต่อไปเราจะมีเป็นไงทำไมเราถึงอยากเข้ามหาลัยเชียงใหม่โอเค ก็จะเป็น statement of purpose เนาะโอเค เกณฑ์ในการคัดเลือกของเขาก็คือเขาจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็มา final กันเลย คราวนี้มาดูกันว่าสิ่งที่จริง ๆ พี่ไม่อยากพูดเรื่องนี้มากเพราะว่าจริง ๆ แล้วเรากำชับกันอยู่แล้วว่า portfolio มันต้องเป็นผลงานของตัวน้องเอง แต่นี่เชียงใหม่เขาซีเรียสจริง ๆ ก็ซีเรียสหมดแหละว่าไม่ควรนำผลงานที่เอามาจากสถาบันกวดวิชาที่มันซ้ำๆกันที่มันไม่ใช่งานส่วนบุคคล คือเขาอยากให้แนบหนังสือรับรองผลงานตามแบบฟอร์มคณะที่กำหนดว่าเป็นผู้จัดทำจริงจากครูประจำชั้น หรือครูในสายวิชาศิลปะในการออกแบบของที่โรงเรียนเนาะเป็นคนยืนยันกับทางมหาลัยว่าผลงานนี้มันเป็นผลงานเฉพาะตัวบุคคลที่เราไม่ได้ไปเอาใครมายืนยันว่ามันเป็นงานของเด็ก คือพี่ว่ามหาลัยอยากสร้างมาตรฐานอีกชั้นหนึ่งอะว่าจริงๆแล้วงานของเราอะมันเป็นงานจริงโดยบังคับให้คุณครูที่โรงเรียนเซ็น ถ้าคุณครูที่โรงเรียนเราที่รู้จักเราครูประจำชั้นเนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานของเราเขาก็จะไม่เซ็น มันก็จะ protect มาได้อีกชั้นหนึ่งไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ซีเรียสของเชียงใหม่เนาะมหาลัยเชียงใหม่ก็มีมนต์เสน่ห์ที่น่ารักและปีนี้รับถึง หกสิบห้า คนสำหรับสถบตั้งใจเต็มที่ครับเจอกันครับ